ราะในสมัยก่อนเนี่ยการเล่นดนตรีไทยเนี่ยไม่ใช่เล่นเพื่อการรื่นเริงสังสรรค์แต่การเล่นดนตรีไทยเล่นเพื่อประกอบอาชีพ
อืม
การที่จะได้ไปแสดงต่อหน้าขุนนางหรือแม้แต่พระมหากษัตริย์ในอดีตเนี่ยมันก็ต้องมี วิชาของแต่ละสำนักที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ต้องมีการไหว้สังเกตเห็นในการไหว้ครูเนี่ยเราจะเห็นเศียรของครูหลักเนี่ยจะต้องมี5เศียรอันดับแรกพระวิศวกรรมก็คือเป็นเทพผู้สร้างโรงละครเทพองค์ต่อมาเนี่ย
คือทุก
พระปัญจศีขรเนี่ยจะเป็นนักดนตรีท่านต่อมาเนี่ยก็คือพระประคนทันปรากฏในหนังอินเดียที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าแล้วก็ พระพรตฤาษีหรือที่เรารู้จักกันในนามของพ่อแก่เป็นผู้ที่จดจำท่ารำ108ท่าของพระศิวะองค์สุดท้าย คือพระพิราบ ท่านให้กำเนิดท่ารำท่าหนึ่งด้วยซึ่งชื่อว่าวิจิตตานทวะ เป็นท่ารำที่มีความดุดัน มีความซับซ้อนแต่แฝงด้วยอำนาจเราก็จะมีความเคารพต่อพระพิราบเป็นอย่างสูง